คนจักหน่อยนึง มันเข้ากัน
แบบพ่อโล
ลักษณะของต้นมันเป็นใบแหลมๆคือใบโพธิ์นี่คือแบบมัน เป็นแนวนี้ เป็นใบออบแอบ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ฟังกับอยู่อุบลราชธานีกับยาเกาะเนาะค่ะมายามยาเกาะพอดีเห็นเห็ดปวกกำลังออกครบขวบมันพอดีค่ะ เป็นเห็ดปวกข้าวดอนะคะนี่ค่ะ พี่น้องเอามาเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะขั้นแม่นได้หลายกับสิแกงสู่พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่ดอกจ้า สาวลิ้นเพิ่นก็ออกไปหาอีกอยู่ทงหนึงอีกอยู่ป่าหนึง อันนี้มันออกอยู่ใกล้ๆเถียง โอ้โหหมด <laughs> ปวกข้าวดอนะคะ เดี๋ยวจะไปหาต่อไปค่ะ มันก็จะออกกันเป็นกลุ่มแบบนี้แล้วค่ะ กลุ่มละ10 20กลุ่มละ100ดอกก็มีค่ะ มีจ้ะนี่หนูก็ได้อยู่นี่ หมองเก่ามันนี่
เห็นเลย โอ้ยเสียไปที่ละเด็ก
ดึงเอาจ้ะเห็ดอันนี้มันที่ออกสิล่ะ มันแบบว่ามันเสี่ยงตาเฮานะ บ่เห็นมันดอกคันบ่เคลียร์เอา
โอ้ยทำเอา
เคยหาแล้วเทื่อก่อน
ท่านก็เกิด
พอสิจักวิธีหาแล้วบัดนี้
เที่ยวเข้ามา นี่นี่สองดอกเอาแม่ นี่นี่นี่ นี่อยู่ไปจักดอก
ได้ละคือว่ามีสีดอก
นี่อยู่แม่นี่นี่ดอกหนึ่ง
เออ
งัดทางงัด
พี่น้องพอได้เก็บอยู่จ้ะนั่น คอยกิ้มเอา
หาใจเย็นๆ
ไปที่ล่ะ
ก็พูดก็บ่เอา
บ่มี
โอ้ย
เห็ดละโงกขาวครับนี่
แต่มันเหมือน
อันนี้เห็ดละโงกเหลืองครับนี่
แม่อันนี้มันเหมือนไอติม โมจิไส้ไข่เค็มเห็ดเลย
ครับนี่ อันนี้เห็ดละโงกขาวนี่เอ้าคือโฮมบาเชโลอ่ะ ดอกน่ารักจังเลยอะดม
และ
<laughs>
เป็นลม
เห็ดไข่กัน
ดีเซลมาแล้วเป็นลมชอบ
นี่จ้ะเข้าป่าหาเห็ด ได้พอแกงอยู่จ้ะแต่มื้อนี้สิแกงเห็ดกับ ตำบักถั่วเนาะ แกงเห็ดละโงกใส่เห็ดปวกข้าวดอ เห็ดปวกข้าวดอค่ะ ดอกกำลังพอดีแกงเลยค่ะ เดี๋ยวต้องเอาไปล้าง
เจ้า ฮะ เอ้ยอะไรเนี่ย ขนมอะไร อีกคนละ เอามือทุบนะลูก หามาพังอันไหน
ล้างเห็ดจ้ะ เห็ดอันนี้เห็ดละโงก แกงกับตำบักถั่ว
นั่นเฮ็ดสินี่
มาเทลงใส่น้ำ
เร็ววิธีการทำก็ อัง เรียนหินก่อน เป็นตั้งแต่ดีเซล ดีเซลมันเป็นทางขึ้นมา
นี่นี่ด้วยลูก
ทางขึ้นมาทำไมมันเป็นทางเรียบเลยอะ แล้ว เป็นทางเรียบเลย
เอามีดหน่อย
แล้วปาดอย่างนี้ก็ได้นะ
ขี้ดินมันหลายจ้ะเนี่ย แต่มันก็ล้างบ่ยากดอกจ้ะเนี่ย ก็ได้ดาบพิฆาตอสูรใช่ปะเด็ก
น้ำพ่อบ่ละฟาง
จ้ะค่อยล้างอีกน้ำ
ล่างเลยล่ะสิไปหิวว่า
มันชี้แหง
แม่ล่างสวยก็มันมีมอน
จงไว้นี่เด้อ ไว้ข้าวปุ้นนะ
ไฟขับปุ่นคนมาขับปุ่นใช่ไหม
เบิ่งได้หรอ
โดนๆจังได้มายามกันเนาะแม่กอ
ได้หรอเบิ่งเบิ่งดิ
เป็นเกือบปีแล้วจ้ะมันก็ด้วยหน้าที่การงานมันก็บ่ได้มาจ้าเทื่อ
คือลุงเอกลูก
ใส่ลูกเอก
อย่างเฮ็ดซอยกันมันสิบ่ทันเที่ยง
แม่นจ้ะกินข้าว
คน
กระติตรัง
แต่ว่าก็อีหยังก็คือสิจักอยู่เนาะ
เขาเอิ้นว่าย่านช่องฮักอีสานบ่คือเก่า
ก็หลบง่ายหรอก
เจ้าบ่ไปโดน
ผู้ลางคนก็ว่า ผู้ลางคนบ่เบิ่งจักเทื่อเนาะถึงว่าว่า
เดี๋ยวได้หรอยังก่อน
อยู่คนละซ่องน่ะติเพิ่นว่าเพิ่นเว้ามา
โอ้แยกกันแล้วว่าติ
แยกกันอยู่ว่ามันแยกความผิดกันดอก
เห็นไหม
จ้ะ
เห็นไหมนี่ปั่นกันดีเซ
แยกเพื่อความอยู่ไกลกันคันถ้าลูกหลานมายามมันก็สิบ่ได้อ้ายน้องก็สิบ่ได้เว้าได้จาบ่ได้สื่อสารเห็นกันเนาะ
ล
มันก็สิโดนเนาะ
เหิงนั่นแหล้ว
กว่าสิได้เห็นกัน
เร็ว
ก็ได้แยกออกมายามมาก็เฮ็ดนำกันจังซี่ล่ะ
เพื่อความสะดวกซื่อๆดอกจ้ะ มายามแล้วคือเก่าล่ะก็สิพยายามมาเรื่อยๆดอกจ้ะ
มา
มายามเรื่อยๆย่าก็ได้
ดีเซลดูคน
อยู่จังซี่ล่ะ อยู่ไร่อยู่นา
ผู้หนึ่งเพิ่นก็จากไปแล้วย่าน้อยก็ได้
สูงไม่เท่ากัน
บ่ได้มาโดนหลายก็จน
จนเสียญาติไปผู้หนึ่งอีก <laughs> ความเจ็บป่วยเนาะ
จ้ะ จ้ะเนาะ เป็นพี่สาวแม่เกาะล่ะ
น้อง
ย่าน้อยก็ได้
น้องแม่โอฮักอีสานคือกัน
เย็นดู
แม่นจ้ะ
หั่นล่ะ
ย่าน้องย่าแท้ๆของฟังฮักอีสานนี่ล่ะค่ะ
เสียใจก็เสียใจแล้วแต่ว่าผู้อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
จ้ะต้องกินต้องอยากต่อไป
สู้ต่อไปมันมาห้วย
แน่นอนหนูตั้งแต่ตอนนี้
ผู้หนึงตายซะมาพากันเบิกบานเด้อเนาะบ่อิหยังก็บ่ไหวอะไรก็ไหวอยู่หั่นน่ะสิไปไหวอะไรเป็นปีสองปีมันก็บ่ได้กินได้อยากแล้ว
จ้ะ ไว้แล้วอาทิตย์หนึ่งเลยล่ะเต็มๆเลยจ้ะ
คนเฮามันก็มีเกิดแก่เจ็บตายซุ่มยังก็สู้
เฮ้ยอันใหญ่มันไม่แข็ง
แม่น
สู้
แม่น
แรงอันเล็กแข็งแรง
เด้อว่าคือตายคันสู้แต่ว่าตายแล้วสู้เพื่อความอยู่รอดเนาะ
แม่น
มันไปจักดีบ่ดีน่ะ
มันสิเศร้าอยู่ตลอดก็สิบ่ได้ทำมาหากินอีกเนาะ
ซุ่มไปนั่นซุ่มตายไปนั่นจักดีบ่ดีน่ะบ่มีไผกลับมาบอกจักคน
จ้ะ
แต่ว่าพี่ก็บ่อยากไปคือเขาดอก ทุกข์เรื่องยากก็ยืมลูกนำหลานนำพ่อแม่พี่น้องแหละติดตามกำลังใจให้เด้อ
จ้ะ
ส่องฮักอีสานบ้านเฮาล่ะก็ส่องแม่กอปกติฮักอีสานบ้านเฮาฝากไว้ในใจแน่
จ้ะ จ้ะ ฝากไว้ในใจนะคะจ้ะ
แม่นสิเบิ่ง
บ่เห็นกันโดนก็ฝากไว้ในใจคือเก่า
แม่นว่าสิเบิ่งช่องอื่นก็ให้ช่องสองช่องนี่เขาแนำแน่เนาะ
จ้ะให้อยู่ในใจนำแน่
ในใจนำแน่
จ้ะ
เฮาก็ฮักช่องซุ่มเพิ่นคือกันนั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เบิ่งก็ติดตามให้คือกันนั่นล่ะให้กำลังใจกันทุกคน
ภูเขาไฟ
จ้ะ
ทุกช่องที่เฮ็ด
ภูเขาไฟ
สิ่งดีๆแม่นว่า YouTube หรือหยังนั่นล่ะเนาะเฮ็ด
โอ้
จ้ะ
เบิ่งคือเฮ็ดแต่ความดีเฮาก็ให้กำลังใจกันเบิดนั่นล่ะ
แม่น เรียบร้อยแล้วค่ะล้างน้ำสะอาดเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องไปข้ามมือพ่อหน่อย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 ฝนแค่นี้ไหนก็ได้ยังมาบอกเลย ให้ฟ้าผิดความใจวัตถุยางที่นี่นะ
กันในงานได้บ่ว่า แล้วดอกงานไม่เขาก็บ่รับไป
คนที่กูไม่เวทเร็ว
เดี๋ยวจะพาไปเก็บผักอีตู่จักหน่อย บวบกระปลูกอยู่นี่ละจ้ะหัวน้านี่ละ
แล้วภูเขาไฟเทล่ามาแล้ว ภูเขาไฟมันอ้วน
เรียกบักบวบย่างก่อนแล้วก็เอามาตะนี่แล้วจ้ะ อันนี้ก็เป็นปลาผักอีตู่เนาะพี่น้อง ปลาผักอีตู่เอาไปแกงใส่เห็ดเฮาพอดี
ปั่นน้ำอะไร
อีตู่นาแบบงามแบบธรรมชาติเลยค่ะ ใส่ขี้งัว
อะไรเป็นบาป เดิน เดินเดินเดิน เดินคนตาย
หอม นี่ค่ะ หอมหอมค่ะ มีลูกโดดบ่พระถิ่น
เฮ้ย อ้าว
เดี๋ยวล้างก่อน
ว้าว
แกงสดร้อนๆเนาะพี่น้องเนาะ กับตำบักหุ่งตำบักถั่วไปสละ
อันนี้เอา
ไปพ่อเออเนี่ยเขียนงามๆตัวใส่
เอาวันนี้เอาเรื่องเขาล่าเขา
อ่ะ ปรุงค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องบาดนี้
จ้ะ
มันเพิ่นสิมาเป็นเสพใหญ่เสพเฒ่า
จักแปลวว่าคำว่าสิ
เทียบเท่า
เสพแก่เขาวางชั้นได้ยิน
อืม
ปลาแดกตอนงามๆ
เขาว่านะ
อะไรไม่เกาะเจ้าพี่หน่อยไปใส่หนอไปใหญ่
ปลาแดกย่างตัว
แล้วอยู่ไสล่ะในแถวนี้ล่ะ
ก็มันตักง่าย
เอาตัวนี้ละ
เอาคือใส่น้อยเสียบุพริก
เอาอีกบ่จ้ะเพราะว่าที่ตำบักทั่วเผ็ดอยู่เด้
ใส่จัก เอาตอนนี้เผ็ดๆตัวนั้นจัง
เล็กหน่อยสิแกงมันต่างหากดอก
สิแกงเล็กหน่อยต่างหาก
จ้ะ
นี่ผู้ใหญ่เขาต้องเอาแบบกินทั้งกิน
เล็กหน่อยเขาแหงเป็นอิหยังเกาะ แหงเป็นอิหยังเกาะผู้ทางหนาบุ
เป็นทรัพยากรของศาสตร์
จักอยู่ของเว้าบ่ถือ
<laughs> เป็นอย่างนั้นเป็นไปซะก่อน ก่อนเขามาแกงเห็ดซะก่อน
เห็ดช่วยกัน เห็ดกับ
แบบ
ก็สิก้อยปลาแดกอยู่ให้ร้านเบิ่งอยู่ดอกคลิปใหม่
ไปหา ดอกงามๆ
แกงเห็ดแต่อาหารบ้านๆเนี่ยเป็นอาหารทันสมัยบ่เป็นดอกคนเก่าคนแก่ ปนเปียจังซั่น เฮ็ดเป็นอยู่อ่ะ
คน
พี่หนูเคย
สูตรนี้จุ่มสากเด้อพ่อใหญ่ถิ่น คันบ่แซ่บให้ตู้แล้วเด้อค่ะ
ที่ข้าวตำดีๆมาก
โอเคแล้วเราก็ใส่ตะไคร้เนาะเอาใส่ลงเบิดเลยเนาะพ่อถิ่นเนาะ
โอ้ใช่
ขอดให้นะ ใส่ปลาแดกน้ำเนาะ
ได้เบิดอยู่บ่อันนึงคือ เอา ปลาหน้าก็คือปลาเข็งปลาคอหน่อยปลาดุกปลาซิว
พี่น้อง ใส่ใบหยังมื้อนี้ใบออกแอบคือใบอันขามคือใบติ้วแกงเห็ดเอาแอบ
ใส่ใบออกแบบติ
ผักติ้วก็ได้เอาผักหยังก็ได้
เนาะ อันนี้สิหัวสิงไข่พี่น้องเขาใส่ลงไป เขาจะไปใบออกแอบมาใส่มันเสียบเพิ่นว่า ก็จะถามว่าใบออกแอบมันเป็นใบแนวใดเนี่ยพี่น้อง ต้นมัน ออกแอบเกิดน้ำไผ่น้ำหน้าเฮา ลักษณะของต้นมันเป็นใบ น้ำแหลมคือใบผู้นี่พี่น้อง ใส่แกงเห็ดแซ่บพี่น้อง ใส่ นี่พี่น้องเครือมัน เป็นแนวนี่ มีใบออกแอบ คนมาเก็บสิมาลาวแนวนี่ไปนั่น นี่บ่แม่นเด้อคนละแนวแต่มันอยู่นำกัน แล้วก็คล้ายๆกัน คนละคนแบบมาเอาตัวนี้ไปนำ ตัวนี้เพิ่นบ่แม่นเด้อพี่น้อง เป็นจังแม่น ผู้เก็บเป็นก็จำเป็นได้บ่ว่าเห็นสามเหลี่ยมก็ลาวเอาโลด ใส่แกงเห็ดบ่สิจัก สมจักขมซะ นี่พี่น้องฟังเถอะ เป็นแนวนี่ คล้ายกับคล้ายกับผักอันหยังก็ผักอันกระแยง บางคนไปเห็นว่าอันเดียวกัน แต่เรามาเขาว่าสู้มันเขาว่า มันเป็นคล้ายๆกันตัวของ บ้านเฮา หลายอย่าง มีเครือมันนกคือกัน เครือมันนกมันหมูมันสิอยู่นำกัน ต้องใช้ภูมิปัญญาเทศบาลคือว่าพี่น้องสังเกตทางตานี่ จังจัก นะ ไปใส่แกงเห็ดกันบัดนี้
อันนี้ปาดบ่พอดินหรือลงรถเอ้ยดอกใหญ่ก็มู
แล้วลง ง่ายๆ
โชคดีที่สุดใช้ได้สด แกงเห็ดหมอนี่เนาะ ฟังมาพ่อย้ำเห็ดออกพอดี ใส่บวบลงไป
ไผมีเสียงเจ้าซั่นน่ะว่าซั่นดอกอุ้ยไผบ่ บ่ขอเสียวอยู่ก็สิขอปลาแดกตัวมาตำบักทั่วว่าซั่น ไอ้ว่าแม่เจ้าอยู่ก็จะขอปลาแดกตัวมาตำไอ้หมอยใบนึงก็บ่เห็นเลยเฮ้ย
นี่พี่น้อง
ผักออบแอบ
เดี๋ยวลงไว้แท้ฝาเอาลง
ไปใส่
เขาว่าฝาเอาลงจะน้อยก่อนกะว่ามันเดือดก็เส้นนี้ไว้
มันจะสมแห้งเนาะ
เอาฝาหมอมาปิดเลยพ่อใหญ่
พิสูจน์แล้ววันนี้เชฟ
แล้วบัดนี้มันเดือดอะพี่น้องเฮาต้องใส่ผักออบแอบซะก่อนผักแอบมาลงฟางเฮา
เอาผักออบแอบลงบ่
เบิดบ่
ก็บ่ได้ปิดก็ได้สวยรุดมือ
โอ้เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง
เนี่ยเขียงมาในบ้านมันมันจะนู่น
โอ้ยเขียวเขาเลย
ปรุงเนาะพอดีเนาะใส่
เขียงหน่อยๆเฮาเมื่อเบิดบ่
แต่ของชูรสได้บาดนี้เออ
เออ
ใส่ก่อนใส่ก่อน
ใส่ผงนัวค่ะ
มือตอกที่ตุ้มมะขามข่อย
ใส่น้ำปลาน้ำเนี่ยเขาบ่ทันได้ใส่เนาะ
คือจังข่อยได้อันนั้นมาอยู่ในแก้วพริกผงมาอยู่ใส่เนาะ
โอ้
เพื่อนได้ยินหรือเปล่าเพื่อน ถ้าไม่คุยจะวางนะ
เพื่อนว้านี่สรุป
คนคุยก็หอมหอมค่ะ คนนะจักหน่อยนึง มันเข้ากัน แซ่บปันยังบัดนี้
เอามาขามอยู่นี่นี่เลยน้ำส้มหน่อยบาง ที่ป่นอยู่ใหญ่
จะไปเอาปลาแดกบ้านก่อนเด้อค่ะเด้อ
เอาใส่ผักอีตูลงไปเนาะ
จ้ะ
ผักอีตูหอมๆเก็บมาจาก ต้น ยังใหม่ๆสดๆเลย
แซ่บหลายพอทิน
เอาชิมมั้งชิมมั้ง
มันเย็นแล้วไม่ต้องเป่าหรอกพ่อทิน
โอ้ยพี่น้องมันสีเลย สุดยอดขนาด
สุดยอดค่ะ กินกับตำบักทั่วเนาะพ่อทินเนาะ
ลงโตพอดีสมกับสมพอดี
สมพอดีผสมแห้งค่ะ
สมแซ่บนะผักอัน ออกแบบมันสิสมออกหวานๆจักหน่อย
ส้มละมุนละไมนะคะ
สมแบบผู้ดีบ่เขาเอื้อน
วันนี้ใส่กันกับผักอีตูเข้ากันดีปันยังต้มหอย
ฮะ
เรื่องประเดี๋ยวเลยโอ้ยหมอป้า
ตำบักหุ่งนะจ้า ครกละ20 บาท
ไอติม ไอติมบ้าน มันว่า ภูเขาไฟก็เป็นรู โอ้เรามาลูก ตอนนั้นจะลอยได้ รู้จะลอยจะเป็นน่าจะเป็นมุกมา บ้านสัตว์ป่า เดี๋ยวที่เจ็บ เปิดประสาทสัมผัส ก็แบบรู้
พ่อทินมาซิมบ่ ซิมบ่แม่เกาะ
มาขอมา
ขอย่างมะขามอยู่เลย
ขอสิมะขาม โอ้ยแซ่บๆพี่น้อง
แซ่บเนาะ กินกับ แกงเห็ดพอดีนะ
ไปไปไปเฮามานี่โอ้ยหิวแห้งหลายอ่ะ
เอาบ้างไงบ้างไง
ตำบักถั่วเผ็ดๆกับแกงเห็ดสดร้อนๆพี่น้อง เข้ากันขนาดบัดนี้
มีบ่เป็นน้ำเจ้า
สะตำบักถั่วเนาะ
เขาไปก็ทางมะขามก่อนคนน่ะ
บอกสรรพคุณความแซ่บเนี่ยมาก่อนมันแซ่บส่ำใด
ใส่แซ่บแนวใดดีวะ
กินตำบักถั่วกับแกงเห็ดนะมันแซ่บส่ำใด
ก็แซ่บคักกันแหละเนาะ พันเขาใส่กัน ไปอดไว้กินมะขามก่อน
นี่ค่ะ สมปากน้ำเด้
นี่ปลาแดกตวงใส่ทุบๆอ่ะ
ทั้งปลาแดกตวงทั้งปลาแดกบ้านใส่กันค่ะทั้งใส่ตอนเป็น10 ตัว20 ตัวหุ่นมันตัวน้อยเนาะ
แซ่บพอโล
มีแนวใดบ่แซ่บเด้นี่
หังกะยังให้ใส่นอพอเอ้ยบาดนี้ ตักบาดเนี่ย
แซ่บแล้วค่ะ แซ่บกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
นี่ แกงเห็ดละโงกกับน้ำออกเองเลยใส่น้ำน้อยหนึ่ง ผุนเห็ดไผ่เห็ดไก่ก็มีเห็ดไผ่
มาพักเลย
แกงให้ละโงกสดโกโก้
ไปกินแกงเห็ดละโงกสดน้ำโกโก้
ข้างหมอเครื่องแกงให้เล็กหน่อยหรือหวานจังหน่อยตัวนั้น ข้างไม่โลด
ป้าเห็ดละโงกตอนนั้นไหม
เห็ดละโงกใหญ่
ใครกินถือว่าแบบทั้งยาวทั้งใหญ่
ไม่ขอไว้สิได้กินทั้งยาวทั้งใหญ่มาก
เรามาทั้งยาวทั้งใหญ่เนาะ
เป็นแขซะเนาะ
ทั้งยาวทั้งใหญ่เลยน่ะ ขาเห็ดนะ เอาว่ายอมเด้อมื้อเนี้ยเขากินอย่างเดียว
ขอทาน
เฮ้ย
แล้วอ่อนกิน
ตรวจเดียว
พี่น้องไปยืนเบิ่งกันน้ำลายแตกสวดๆแล้วจ้ะ ตับบักตัวก็แซ่บแซ่บ
เอาเบิดกันที่ได้คือว่า
แกงเห็ดก็หวานหวานใส่บักบวบพร้อมค่ะ
ขอไปได้สีอะไร
แซ่บหลายคน
โอ้เข็ดแขวเห็นบักขาม
เวลาย่ออันนี้สักคนลงไป
ซ่อมกัน
แซ่บแซ่บเข้มนี่ตักเลยก็ได้แซ่บหรือวะ เขาก็ปูไตเนาะปล่อยลงคือเหมือน ต้องหิวต้องห่อน
ทั้งแซ่บอ่ะ
ย่อมาสิตี ยกไปถึงไหม
ยกตัวไหน
ยกไปถึงห้องปุ่น
ยกแค่ยังพอดีอ่ะ
เงินมาถึง
เออเอา
มีสิมึงสิบ่
เอาได้
มาพระดูบ่เก็บมาตุกตำตัวเนาะ อันนี้พักก็แง่แง่ค่ะ
โอ้ยมาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เข้ากันอุ้มลุ่ม
ขอซ่อนนะจ๊ะ
เอาจะคืนสอนจะคืน
อยากเดินช้อนแกง
สอนจะคืน
ฮะ
มาขอสอน
ขอซ่อน ทุกคืนเลย
มีสอนจะคืน
หลายคืน
ไม่ยังไงทอดไปแล้วสามขึ้น
ไปไม่เกิดไปไม่กลับกลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีนี้ไม่พ้นเมียหน่อยไป เมียหน่อยก็เมียว่าไปจิ้มรสชาติก่อนหมู่แล้วมาตอบมาเลย
มาหอนปึ๊บเสาะหาประมาณ5
เก็บเห็ดบ่แม่นบ่
วิ
คันไปดีอะนะคันไปบ่ดีเพิ่นมาแล้วปานนี้
บ่ห่วงหยังล่ะ
ไปกีฬาบ่เอฟละมันบ่มีความห่วงเลย
แซ่บแท้
ข้างมองไม่ได้หน่อยเลย
พี่น้อง
สุดยอด สุดยอดมากครับ
เห็ดอันนี้ไหม
ที่บอกมันมาเค็ดเลย
ไปญาติยาไผที่ละเห็ดมั้งหั่นจักว่าได้มาแกง
ไปพอแล้วขุดยับ
มื้ออื่นจะไปห้องห้าวแถวนี่เห็นบ่
หลบแล้วดีเซล
เราละหาซอยจ้ะ
ดีอยู่เลย
ฟังกิมเอาแล้วว่ะ
ถ้าขี้ผมบ่ล่ะ
ใช่เว้ย
เป็นดินซอดี
โอ้ยมีแฮง อาหารที่ปนแม่ก็
อาหารที่เป็น
ป้าดค่ะ
อาหารเกิดเอง
เขาจะโยนลงไปแบบข้ามหมอ
เขาได้กินเห็ดแฝดเด้อค่ะแม่เกาะ
สุดยอด
เขาสิได้ลูกแฝด
อืม
เพราะหันเขาก็กินกล้วยแฝด
ได้ก็เอาซะ แต่ผู้เดียวกูอังเลย
เดี๋ยวเดียวกับลูกอังเนาะ
ญี่ปุ่นแหล่นำ
เห็ดแฝดค่ะพี่น้อง
อาหารญี่ปุ่น
มันติดกันจังซี่ค่ะบ่อยากแก่มันออกจากกันมันหักกัน
อืม อืม
มันหักกัน กินได้ปะล่ะฮะ
โอ้ยขอใจมะขามหันนี่ล่ะ ยินเด้อกูมือแปดว่าแปด แปดว่าแปดก็เอาแต่ตั้งจอกข้อบุรพาขันบ่หลม
ไม่อยากเลยอ่ะ
แซ่บจักแต่น้ำมะกอกออกใส่กันมาพุ่นน่ะ นี่เอ๊ะ
สมเพราะมันออกยากนะลูกแฝดเนาะ
เอานี่ดอกให้ละงู
ก็เข้าปากเขาก็เข้าไว้
อืม
ต้องจุ่มเนาะมื้ออื่นก็ต้องไปหาอีดีมื้ออื่น
จงให้พ่อใหญ่ถิ่นแล้วตอนใหญ่ๆอ่ะ
บ่กินกินกิน
แซ่บหลายเนาะ
เรียบ สมมันสมแบบสม
สมพอดีน่ะ
มาเด้อไม่เย็นหน่อย
สมแซ่บ
สมที่หวาน
ไม่โอ้
สมแซ่บสม
หวาน
เอ้ยอีพ่อยอาจก็
นัวอยู่
เออสมแบบหวานหวาน
ดีจี้ก็ได้
อืม
สามคนเหรอ
สม
มากินเด้อ
สมแบบผู้ดี
แม่น
หาแล้วที่มากินได้
สมแบบ
เออมากินว่าโอ้ยหลานก็คัก
ว่า
กินฮอดนี่แหละมานั่งเฝ้าเฮาอยู่นี่เด้อ
ไม่เห็นเขากินเนาะ
มันหน่อยก็ได้
คือน้ำลายคือบ่จากเนาะคันเฮาบ่อื่นเนาะ
มากินน้ำกันเด้อ
น้องกันเรากินเหนียวไหน
หมอนี่มาแต่ไสล่ะ บ่เห็นหน้าเลย น้องแม่ขอ
ซิกมาแต่วัดบางหัน
เปิดคลิปบ่เห็นหน้าเลย
อือหือ
เห็นแค่เดียวตอนกิน
อืม
กินเขาวเดี๋ยวยังสิคมบ่เรื่องเขาไปวัดอีกคืนหนึง
เบิดจานเลยคำเดียวเบิดจานเลยมันเหรอ
นี่พี่น้อง หอยสลี หลังมาไหม
เห็นบ่ล่ะ เกิดมาติละตี
ขี้แตก
ได้ละมีจูบ่มา
โอ้ยเรื่อง
ไอ้ก้อนกับหันขางกับมวยติ
ให้เรา
เดี๋ยวก็ต้องจ่อง
นุ่ม
เดี๋ยวอย่างเดียวแต่บ่มีป่านะเผาใส่
เขาประกอโอ้ยปานนี้นะไปซีดเบ็ดว่าที่ไหนอยู่นี่
น้ำน้ำน้ำ
น้องป้องไป
เด้อพี่น้องปองปลายสุขุทุกคนเลย มาสดแกงเห็ดหอนๆน้ำกัน
พี่น้องป้องไปพี่น้องป้องกกบ่ให้กินสมบ่เขาสิว่าแล้ว
ติดตามเห็นได้พี่น้องเอ้ย ส่งฮักอีสานบ้านเฮา
พี่น้องป้องกกป้องปลาย
สรรหาแต่แนวโบราณโบราณมาให้เบิ่งแต่เก่าแต่แก่
พี่น้องไป กบสวัสดี
โอ้ย
พี่น้อง
พี่น้องคนตายแต่ว่า
ต่อไปแม่ก็สิก้อยปลาแดก แล้วอีตู่ ให้เบิ่งให้กินนำกัน
งมหัวเจ้ามืออื่นสิอ้อม
โอ้พี่บูนนี่บ่
เดี๋ยวก็ไปงมหอยก็ได้เหมือนข้าไปงมหอย
โอ้ย
มันวางซั่น
มันโควิดหลายบ่ให้เขาบ่ออกจากพื้นที่ปานใดนะ
โอ้ย
โรคระบาดหลาย
หำไปจัง
ทำให้ลุงเนาะ
อืม
เขาว่าประเภท
ยามแล้งก่อนสิไป เฮ็ดโคก
เค็มเอ้ยขมอ่ะ
พี่น้องป้องปลา
เพิ่นว่าสิหั่นจังหน่อย
มันได้ดินมาจากไหน
มาไว้เป็นบ่
ปลา
ประธานจะไปเลยเนาะเขาตากข้าวปุ้นบ้าน
พี่น้องป้องปลา
พัทยุทธ์มาบางอย่าง
พี่น้องป้องปลา
อ่ะไว้เป็น
ลง
คือแบบ
ยิงกันนะคอยสิกินซะเนาะ
เอามา
ก่อนเกรงใจ
ต้นเกรงใจบ่
น้องอินซี่มาสวบไป
ทั้งใหญ่ทั้งยาวพี่น้อง
เพิ่งเกรงใจกันได้บ่กินทั้งคู่
เกรงใจแม่นบ่ค่ะ วันนี้สิเสียคอย พ่อบ่จอดแล้ว
เอ๊ะ
พี่น้องเห็ดละโงกที่ว่าดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ
อิ่มละ
มันยังใหญ่อยู่ มันกอคือบ่ถึง
ไปบวชก่อน ไปกวดก่อน
เอาไปหาไหนไปเก็บไม่เรียนเลยตู้ยัดสิหาหยอดนะ
มันก็ยังโดนอยู่ล่ะ
อืม
บวชได้เดือเลยมัน
10 บาทเลยของห้อยหลวนตัว
คิดว่าสลิมป่ะ
ปวดลิ้น
แปลวหอยก็ใกล้หอยหมูคู่นัก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเล่นน้ำนึงด้วย
หน้าเขา
ได้ไปเก็บหอยมือนี่ไรล่ะมือนั่นมือที่เราไปมือนั่นดิ
เอามันมาก่อน บ้านไม่เผาด้วย
มันบ่เถาคนนี้ค่ะ
ตุ้มๆกัน
เขาก็เห็น
พ่อมันเขาจะไว้กินข้าวกับปุ่น
เจ้าน่ะหนึ่งใจไว้
พี่น้องเบิ่ง
ว่างไหมล่ะ
บ่มีผู้กินดีหลายขอกินเลย
ข้าวเกรงใจกัน
อุ่นไม่ของ
ต้นไม้